สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมก็ดูนะราคาทองคำก็แปลกดีนะครับในช่วงเย็นๆนะดึกๆของเมื่อวานนี้ ราคาทองคำก็ร่วงลงมานะร่วงลงมา พอสมควรนะต่อเนื่องลงมานะครับแล้วก็อยู่ๆนะครับในช่วง เอ่อเวลาหนึ่งนะก็พุ่งสูงขึ้นมานะเด้งกลับมาจากประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะขึ้นถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะฮะ มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกอะไรเราหรือเปล่านะมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถือว่านักลงทุนเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่นะครับแล้วว่าเฟดเนี่ยจะทำอะไรต่อไปนะ คือเรื่องราวของทองคำในช่วงนี้นะครับเราต้องมองเป็นระยะนะผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วว่าในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะครับก่อนที่ ที่เฟดคาดการณ์ว่าจะมีราคาสินค้าที่พุ่งสูงขึ้นถัดจากนี้ไปอีก สองถึงสาม เดือนเนี่ยนะครับ กับช่วง ในระยะสั้นนะที่เราเห็นในเมื่อวานนี้นะว่าราคาทองคำเนี่ยนะหลังจากที่มันค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆนะครับจากประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ กว่านะครับดอลลาร์ต่อออนซ์นะลงมาเรื่อยๆ นะจนมาถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์แล้วก็มีการช้อนซื้อนะพุ่งขึ้นไปนะเป็นกราฟที่ชันนะถึงประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์ วันนี้ก็ปิดตัวที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นิดๆนะครับ สัญญาเหล่านี้เป็นการบอกว่า นะ พวกนักลงทุนเนี่ยนะครับสนใจถือทองคำนะเนื่องจากว่าเขาก็คาดการณ์กันว่าเงินเฟ้อกำลังจะมา ใน สองถึงสาม เดือนข้างหน้าค่อนข้างแน่นอนนะครับแล้วก็มีข้อมูลนะครับจากทางสหรัฐเองว่า มีการพุ่งสูงขึ้นนะครับของเงินเฟ้อนะ ตัวเลขเนี่ยออกมา ยิ่งทำให้ผู้คนมั่นอกมั่นใจนะครับว่าในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับเงินเฟ้อนะชั่วคราวนะตามที่เฟดอ้างถึงนะว่าก็เห็นว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคอาจจะพุ่งสูงขึ้นเนี่ยมันเริ่มส่งสัญญาว่ามาแล้วนะนักลงทุนจึง กลับมาถือครองทองคำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ราคาทองคำต่ำถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะนักลงทุนก็ช้อนกลับมานะทำให้ราคามันสูงขึ้นประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะแต่สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือมันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง ไม่นานนะครับเหตุผลเพราะว่า ถ้ามองนะในอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือในตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยที่ขณะนี้ดูเหมือนว่า จะลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับแดงสลับเขียวแต่แดงมากกว่าเขียวนะลุ่มๆดอนๆอยู่ นะก็ยังคืบคลานสูงขึ้นนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าจะคืบคลานช้าลงเรื่อยๆนะ ก็ บรรดากูรูนักวิเคราะห์ก็มองว่าตลาดหุ้นก็จะมีการปรับตัวอยู่นะครับอาจจะลงมาถึงในกรอบระดับหนึ่งนะแล้วเฟดก็จะเข้าไปแทรกแซงนะเพื่อจะทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยกลับสูงขึ้น เพราะผมเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นภารกิจหลักนะครับของทางธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve นะที่จะต้องคงรักษาตลาดทุนตลาดหุ้นไว้ เพราะมันเป็นกระดูกสันหลังนะของเศรษฐกิจของสหรัฐ แน่นอนนะเขาคงไม่ได้ว่ามาช่วยเหลือเรื่องทองคำนะครับเพราะฉะนั้นทองคำที่เห็นราคานะดีดกลับขึ้นมาในกรอบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ย มันบ่งบอกถึงนักลงทุนนะคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อนะจะมานะค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจกันเองก็ก็ถือทองทองคำนะไม่ปล่อยเหมือนกันนะราคามันจึงดีดกลับขึ้นมา แต่ถ้าเราดูภาพรวมนะในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยนะเราก็จะมองเห็นว่า ราคาทองคำก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะในช่วงประมาณสัก สองเดือนที่ผ่านมานะครับนะที่ มันอยู่ในกรอบเนี้ยไม่ได้ไปไหนนะแล้วก็ตกร่วงลงมานะต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วก็ตกต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับตั้งแต่หลังปีใหม่นะเป็นต้นมานะทิศทางทองคำนะในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้ผมถึงยังมองเห็นว่า นะถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับก็คง มีการเข้าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะที่ทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยยังไปต่อได้แต่ทองคำอาจจะถูกกดลงไปต่อ นะผมนี่บอกว่าทุกท่านนะครับ ในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะถ้าผมมองว่าราคาทองคำไม่สามารถทะลุแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ขึ้นมาสูงเกิน หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยทิศทางราคาทองคำจึงมีแนวโน้มที่จะ sideway และ slide down ต่อไปนะครับถึงแม้ว่า ดูเหมือนว่าคาดการเงินเฟ้อจะปรากฏขึ้นมานะครับลางๆรวมถึงทางเฟดเองก็ยอมรับว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคอาจจะมีพุ่งสูงขึ้น นับจากนี้ไปนะครับอีกสัก สองสาม เดือนเนี่ยนะครับแต่มาแบบชั่วคราวนะมาแป๊บๆแล้วก็เดี๋ยวก็ไป จึงทำให้นักลงทุนจำนวนหนึ่งนะครับนะเริ่มไม่ค่อยมั่นใจนะถึงเรื่องสถานการณ์เงินเฟ้อ แล้วก็กลับมาช้อนซื้อทองคำนะครับเราจึงเห็นราคาทองคำดีดกลับนะเมื่อวานนี้นะเป็นรูปที่ชันทีเดียวนะครับ แต่จะเป็นเช่นนี้อีกนานหรือเปล่านะก็ต้องดูนะครับนะซึ่งส่วนตัวผมเองมองว่ามัน sideway กับ slide down นะ เหตุการณ์นับอย่างนี้ไปประมาณนะสามเดือนหกเดือนเนี่ยนะครับนะราคาทองคำน่ายังถูกแรงกดดันต่อไปนะครับ ส่วน บิตคอยน์ จะเห็นว่าราคาเกือบ นะทะลุสองล้านบาทต่อหนึ่งเหรียญ บิตคอยน์ แล้วนะอันนี้ก็เป็นลักษณะ เขามองว่าเงินเฟ้อจะมาเหมือนกันนะเพราะนั้นนักลงทุนเนี่ยนะก็เข้าไปนะในตลาดบิตคอยน์นะทำให้ราคาบิตคอยน์เนี่ยสูงขึ้น ในขณะที่ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าจะทรงๆกับทรุดๆ ซึ่งแน่นอนครับมันก็จะเป็นไปในระยะเวลาหนึ่งไอ้ทรงๆทรุดๆเนี่ยนะซึ่งอาจจะเป็นเวลาเป็นนับเดือน สองเดือนนะสามเดือนก็แล้วแต่ นะครับแต่ในที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่า ธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve เนี่ยต้องเข้าไปดำเนินการแทรกแซงอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับนับจากนี้ไปอ่ะนะ เขาคงไม่ปล่อยให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะเป็นเช่นนี้นะครับในการเองเขาก็จะนะหาทางที่จะงัดเอาเศรษฐกิจที่แท้จริงกลับขึ้นมานะเขาถึงปล่อยเงินเฟ้อ นะว่ามันต้องมีกระเพื่อมบ้างนะกันเองเนี่ยต้องดูว่ามาตรการวิธีการนะครับเขาจะผ่าตัด โดยที่ทำให้ตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยนะขยับสูงขึ้นคืบคลานสูงขึ้นในการเองเศรษฐกิจแท้จริงเนี่ย ก็สามารถที่จะ กระเตื้องขึ้นนะโดยที่ยังกดทองคำนะไม่ให้มันเกินนะครับ ในกรอบที่เขามองว่าไม่เป็นภัยอันตรายนะครับต่อ ตลาดทุนตลาดหุ้นนะไม่เป็นภัยอันตรายนะต่อเศรษฐกิจแท้จริงนะต่อมูลค่าของดอลลาร์เนี่ย ผมก็มองว่า กรอบตัวนั้นนะนะครับนะก็เป็นกรอบของราคาทองคำในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้หรืออาจจะลากยาวไปถึงหกเดือนนับจากนี้นะครับนะนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะผมจึงบอกว่า ราคาทองคำถึงแม้จะมีโอกาสสูงในรอบนี้นะครับแต่ไม่น่าจะทำนิวไฮนะกลับไปสูงเหมือนในช่วงสิงหาคมนะที่ ปีที่แล้วนะครับขึ้นไปถึงประมาณ สองพันเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ถ้ารอบนี้จะขึ้นไปได้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะดอลลาร์ต่อออนซ์แต่ผมมองว่าไม่เสถียรนะในที่สุดแล้ว มาตรการบางอย่างอะไรของเฟดเนี่ยนะจะทำให้ราคาทองคำนะครับ กลับลงมาอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก็มีแต่ sideway กับ sideway down คล้ายๆกับในช่วงปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับต้องรอนะฮะรอจนทุกอย่างมันถึงจุด peak สูงสุด ถึงจุดอิ่มตัวของตลาดนะครับซึ่งผมคาดการณ์ว่าน่าจะในช่วงปลายปีเนี่ยนะครับปลายปี หกสี่ เราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับอย่างชัดเจนนะก็ถึงจุดนะครับที่อาจจะ เป็นโอกาสศักยภาพใหญ่นะที่จะเกิด Big Crash ลงมา หรือ The Bust หรือ The Burst ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะในระยะสั้นนะอาทิตย์นี้ สองอาทิตย์นี้ว่าราคาทองคำอาจจะมี rebound กลับมานะครับอาจจะมีสิทธิ์ทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับในระยะสั้นเหมือนกันนะครับ นะก่อนที่ในระยะถัดจากนี้ไป สองถึงสาม เดือน หก เดือนเนี่ยนะครับก็น่าจะถูก ปฏิบัติการอะไรบางอย่างนะครับ การแทรกแซงอะไรบางอย่างนะครับ จากธนาคารกลางนะทำให้ราคาทองคำกลับมาอยู่ในกรอบประมาณนี้ครับ พันเจ็ดร้อย ถึง พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ หรือจะบางช่วงอาจจะต่ำไปกว่า พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับ ก็คือสิ่งที่ผมนำไปวางแผนปฏิบัตินะของตัวผมเองนะซึ่งตามที่บอกแล้วนะครับ ให้ turn around มองรอบๆนะกระจายนะทรัพย์สินนะเรื่องของสภาพคล่องเรื่องของ insurance ไว้ในระดับที่ พอเพียงในระดับที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนติดตาม และสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ท่านต้องการตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ